สวัสดีครับลูกค้ามาพบกับหนึ่งอีกแล้วนะครับจากเต็นท์โยรัชดานะครับวันนี้หนึ่งมีรถมานำเสนอหนึ่งคันเป็น Toyota Camry นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับปี สองพันสิบห้า แต่คันนี้จดปี สิบเจ็ด นะครับพี่รูปทรงสวยงามนะครับรถเดิมสีนี่เดิมบางทั้งคันเลยนะครับ รถสวยครับลูกค้านี่นะครับดูไฟหน้านี่ก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับมี multifunction ครบเลยนะครับแล้วก็ ประหยัดน้ำมันด้วยตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี มีระบบไฮบริดนะครับตรงนี้ลูกค้าขับไปเนี่ยได้ทั้งความแรงนะครับแล้วได้ทั้งความประหยัดไปด้วยนะครับเรามาดูรถรอบๆคันกันครับลูกค้านะครับเห็นไหมครับรถสวยเดิมบางสนิทเลยครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับแม็กล้อแม็กจะเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับมาจากศูนย์มาจากโรงงานเลยคันนี้เดิมๆทั้งคันไม่ได้ทำอะไรมาเลยครับลูกค้า สวยเดิมบางสนิทนะครับใครหาอยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ แล้วก็ความพิเศษของตัวนี้เนี่ย จะมีในเรื่องของ เบาะไฟฟ้านี่คือสี่ตัวเลยนะครับไม่ใช่ไฟฟ้าแค่เฉพาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าสี่ สี่ที่นั่งเลยนะครับมาดูได้นะครับอ่าเนี่ยครับตรงนี้ก็สามารถเป็นปรับ ไฟฟ้าของด้าน คนนั่งหลังได้นะครับไม่ว่าไม่ใช่จะปรับแค่ เบาะไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับเราสามารถปรับในเรื่องของ แอร์นะครับแล้วก็วิทยุอะไรที่สามารถ control ได้เลยนะครับและดูภายในนะครับลูกค้ามาดูใกล้ๆโอ้โหสีที่สวยงามมากนะครับเรามีการโครงเป็นการทำสปาให้สวยงามนะครับลูกค้าเนี่ยซื้อไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเอาไปขับใช้ขี่อย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องของ ความผิดปกติหรือความ คือยังไงอ่ะไม่ใช่แบบ ซื้อไปแล้วก็ต้องไปทำอ่ะนะครับตัวนี้เราทำมาให้ครบหมดแล้วจริงๆแล้วก็สวยจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าออกตัวนี้ไปมันเป็นตัวท็อปฟังก์ชันต่างๆการใช้งานเนี่ยมันจะมีครบครันเลยนะครับเหมือนว่ารถยุโรปมียังไง นะครับตัวนี้มีครบทุกอย่างเลยนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าป้ายแดงนะครับ ที่ศูนย์ขายอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทแต่วันนี้นะครับรถปีสิบห้าแต่จดสิบเจ็ดนะครับเราขายราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าฟังไม่ผิดครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับวันนี้เรามีพิเศษนะครับกับโปรโมชั่นในเดือนนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะครับจองภายในเดือนนี้นะครับเรามอบส่วนลดให้เลย หนึ่งแสน บาท ให้กันเต็มที่ทีเดียวนะครับลูกค้าลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องว่าผมพูดเล่นนะครับเอาคลิปนี้มา เอามาชี้แจงผมได้เลยผมลดให้จริงๆครับหนึ่งอ่าหนึ่งแสนบาทจะเหลืออยู่ที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับโอ้โหดูครับลูกค้าความคุ้มค่ากับราคาแค่นี้นะครับลดล้านเจ็ดซื้อได้ในราคา ห้าแสนนะครับแล้วก็ความพิเศษนั้นยังไม่พอนะครับช่วงนี้น้ำมันแพง ออกรถในเดือนนี้แถม หนึ่งแสน บาทแถมน้ำมันที่เต็มถังด้วยนะครับไม่ความคุ้มค่านี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนอกจากโยรัชดาที่เดียวนะเอาละครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับครั้งหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะมีรถคันไหนมานำเสนออีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ